หนังสือเสียงเรื่องย้อนเวลาขึ้นเป็นอ๋องเล่มที่สิบสอง ตอนประชุมหารือ วังที่ประทับของพระราชาม่านล่าเจียยามนี้กลายเป็นที่อยู่ของชาวฝอหลางจี วันนี้เป็นงานเลี้ยงแบบโอโจหรือแบบยุโรปดังนั้นอาหารส่วนใหญ่ปรุงขึ้นโดยชาวโอโจภาชนะกลับมิใช่เครื่องทองเหลืองชาวของชาวโอโจหากเป็นภาชนะเงินและทองของวังม่านล่าเจีย กับเครื่องเคลือบจากประเทศจีนอาหารหลักของชาวโอโจย่อมเป็นเมี่ยนเปาหรือขนมปัง แต่เสี่ยวไม้หรือข้าวบาเล่ ที่ใช้ปรุงเมี่ยนเปาชั้นดีมีผลผลิตน้อยดังนั้นเมี่ยนเปาขาวเป็นอาหารของคนร่ำรวย บุคคลตระกูลสูงศักดิ์กับผู้ที่มีตำแหน่งทางศาสนาในผงเมี่ยนเฟิ่นซึ่งหมายถึงแป้งข้าวบาเร่ ของพวกมันผสมนมวัวและเจี้ยวมู่ที่ใช้หมักผีจิวซึ่งหมายถึงยีสต์ที่หมักเบียร์เรียกว่าหวงโฮ่เมี่ยนเปาซึ่งหมายถึงขนมปังควีน ตอนนี้ถูกจัดวางอยู่ในตู้ยาว อินุโกะโชอินั่งอยู่ท้ายสุดหยิบเมี่ยนเปาที่ทำจากข้าวบาเร่ดำกับข้าวโอ๊ตที่แข็งกระด้างมาใบหนึ่ง จากนั้นโยนลงในถาดกล่าวกับโอนุโกตะที่ด้านข้างว่างานเลี้ยงที่น่าขบขันนักภาชนะเป็นทองคำกลับบรรจุสิ่งของเช่นนี้เราพอเคาะใส่ท่านรับรองศีรษะแตกแน่นอนโอนุโกตะเบี่ยงตัวกล่าวเบาๆว่า อย่าได้ตัดพ้อแล้วพวกเราต้องพึ่งพาพวกมันค่อยอยู่รอดได้ ฟังว่าผู้ที่อยู่ในดินแดนต้าหมิงถูกสังหารแทบหมดสิ้นแล้วผู้ที่หลบหนีเข้าป่ารับประทานผักป่าจนหน้าบวม ถึงกับท้องแตกตายพวกเราอย่างน้อยยังมีอาหารรับประทานและมีเหล้าดื่ม อย่าเอ็ดไปกล่าวพลางก็จิบเว่ยสือเจี้ยซึ่งหมายถึงวิสกี้ชั้นเลวคำหนึ่งต้องขมวดคิ้วแล้วกล่าวว่าไฉนไม่ใช้เหล้าพื้นเมืองเหล้าชนิดนี้กลับคล้ายน้ำส้มสายชู อิโนซุมิฮิเดโทนิรีบกล่าวว่าอย่าได้ส่งเสียงมันกล่าวปลาใสแล้วจริงดังคาดหมาย ไอ้เจอเก๋อผุดลุกขึ้นโค้งให้กับทั้งหมดอย่างมีมารยาทยิ้มพลางแล้วกล่าวว่าเสียนเซิงซึ่งในที่นี้แปลว่าสุภาพบุรุษทั้งหลายขอต้อนรับทุกท่านที่มาร่วมงานเลี้ยงกลางวันในวันนี้ มันสวมชุดรัดรูปที่ตัดเย็บจากแพรไหมตะวันออกบนเสื้อคลุมที่เลิศหรูประดับไข่มุกกลมเกลี้ยงเป็นประกายใต้แสงเทียนสะท้อนถึงความภูมิฐานของมัน ไอ้เจอเก๋อผงกศีรษะต่อทั้งหมดกล่าวสืบต่อ ขอให้ทุกท่านดื่มกินอย่างเต็มที่ขณะเดียวกันเราก็มีเรื่องบางประการคิดหารือกับทุกท่าน พลางก็กวาดมองแขกเรือที่นั่งล้อมโต๊ะยาวแวบหนึ่ง นี่เป็นกองกำลังอันสับสน มีทั้งนายทหารประจำเรือรบผูเถาหยาของมัน มีทั้งโจรสลัดซีปัญญาเพ่ยเต๋อหลอกับสมุนของมัน มีทั้งมิยาโตโมะฮิโรชิ กับเหล่านักรบตะวันออกของมัน มีทั้งหัวหน้าชนเผ่าท้องถิ่นที่ยอมอ่อนน้อมต่อมันยังมีหัวหน้าทหารรับจ้างที่กะเกณฑ์มาระหว่างเดินทางมายังตะวันออก จึงเป็นหลากหลายเชื้อชาติการแต่งกายก็แตกต่างบ่าวทาสที่เคยสังกัดวังมาลาเจียทยอยส่งอาหารมาแน่นอนอาหารที่เลิศรส ที่สุดจัดวางอยู่ข้างกายผู้นำกองกำลังทั้งหลายอาหารประกอบไปด้วยผักกับปลาจำพวกเนื้อเป็นเนื้อสุกรชาวโอโจสมัยศตวรรษกลางไม่งดเว้นเครื่องในของสัตว์เช่นชาวโอโจในยุคปัจจุบันหากรับประทานทุกอย่างที่ขวางหน้ารวมทั้งมดลูกและกระเพาะปัสสาวะของสุกรแต่ไม่ว่าเครื่องดื่มเมี่ยนเปาหรือว่าผักพวกมันล้วนแต่ย้อมสีเป็นสีแดงหม่น เพื่อกระตุ้นความอยากของการรับประทานเนื่องเพราะวัฒนธรรมการกินที่แตกต่างคนเหล่านี้บ้างใช้มีดกับส้อมบ้างใช้ตะเกียบบ้างใช้มือเปิบทำให้งานเลี้ยงอันระโหฐานนี้ดูแปลกประหลาดพิกลอยู่บ้าง ไอ้เจอเกอ จิบไปหลันตี้ซึ่งหมายถึงบรันดีซึ่งบ่มจากองุ่นขาวหยิบผ้าเช็ดปากมาเช็ดมุมปากแล้วกล่าวท่านทั้งหลายวันนี้ที่เชิญทั้งหมดมานอกจากจะร่วมรับประทานอาหารเที่ยงแล้วยังคิดหารือถึงทางออกของพวกเรารวมทั้งเรื่องที่พวกเราจะยังเท้าอยู่ในม่านล่าเจียได้หรือไม่ คำพูดนี้สะกิดความสนใจของกองกำลังทุกกลุ่มทั้งหมดพากันวางมีดและส้อมกับตะเกียบลงเงี่ยหูฟัง ไอ้เจอเก๋อกล่าวว่า ขอบอกตามตรงเรานึกไม่ถึงว่ากองกำลังต้าหมิงจะชำนาญศึกถึงเพียงนี้ ตามคำบอกเล่าของเพ่ยเต๋อหลอฉวนจางซึ่งหมายถึงกัปตันเรือที่แท้พวกเราประเมินขีดความสามารถในการรบของทัพเรือต้าหมิงต่ำเกินไปไม่มิใช่ประเมินต่ำเกินไป หากแต่ประเมินผิดพลาดทั้งหมดตอนนี้ทัพหมิงแก้ปัญหาทางทะเลตะวันออกแล้วอย่างรวดเร็วจะมุ่งเป้ามายังที่นี้ ตามข่าวที่ท่านมิยาโตโมะซึ่งวางสายสืบอยู่ในแผ่นดินหมิงส่งมา ทัพหมิงมีวี่แววว่าจะเคลื่อนกำลังมา มันแบมือทั้งสองยักไหล่แล้วกล่าวว่าปัญหาอยู่ที่พวกเราจะรุกหรือถอยหรือว่า หาทางเจรจากับต้าหมิงขอให้ทุกท่านแสดงความเห็นอย่างเต็มที่ ภายในงานเลี้ยงจ๊อกแจ๊กจอแจขึ้นมาผู้นำกลุ่มต่างๆเริ่มซุบซิบหารือกัน ไอ้เจ๋อเก๋อวางมือบนโต๊ะอาหารจับตาดูปฏิกิริยาของพวกมันทั้งหมดสุดท้ายจับจ้องมองต้าจู่เจี้ยวลามาลี่อ้าวกองกำลังของมันไม่ใช่โจรสลัดหากเป็นทัพเรือผูเถาหยาสังกัดจงตูข้าหลวงพื้นที่อินตู้อาฟางโซเตออาเออปู้เคอเออเคอหมายถึงอาฟรอนโซเดออันบูเกอเกยอดขุนพลชาวโปรตุเกสที่พระราชาอินเดียแต่งตั้งเป็นข้าหลวงใหญ่ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นเทพสัพยุทธแห่งภูเถาหยา ใต้เท้าจงตูเป็นสาวกที่บูชาลัทธิต่างคลั่งไคล้และละโมบไม่มีที่สิ้นสุดนับตั้งแต่ยังเท้าที่อินตู้ก็บังเกิดจิตทะเยอทะยานคิดครอบครองพื้นที่เอียนตงทั้งหมดซึ่งหมายถึงพื้นที่ตะวันออกไกลจากการศึกษาของอาเออปู้เคอเออเคอมันเห็นว่าม่านล่าเจียเป็นจุดสำคัญที่ควบคุมอินตู้หยางซึ่งหมายถึงมหาสมุทรอินเดีย กับการค้าของย่านเอียนตงหลังจากยึดครองที่นี้สามารถรุกคืบไปยังเคอหลุนปอซึ่งหมายถึงโคลัมโบ จาวาหมายถึงชวา เจียลี่มันตันซึ่งหมายถึงกะลิมันตัน สุลาเวยซีหรือสุลาเวสีกับมาลูกูซึ่งหมายถึงมาลูกครั้งแรกที่มันไปถึงอินตู้ก็ทุ่มกำลังปราบพิชิตตะวันออกไม่เพียงโจมตีเมืองของชาวอาลาปอหรือว่าชาวอาหรับแล้วเผาทำลายทั้งยังจมเรือของอาลาปอส่วนหนึ่งยึดครองกัวอาซึ่งหมายถึงเมืองกัวเอาไว้กวาดลำเรือของอาลาปอพ้นจากมหาสมุทรอินตู้หยางตั้งต้นเป็นเจ้าทะเลจนได้รับแต่งตั้งเป็นพระราชาอินตู้เป็นจงตูของอินตู้แต่สาวกผู้บ้าคลั่งและแม่ทัพที่กอบไปด้วยสติปัญญาผู้นี้กลับไม่มีความมั่นใจว่าจะปราบพิชิตจักรวรรดิต้าหมิงซึ่งเป็นประเทศอันดับหนึ่งแห่งตะวันออกไกลในใจยังนึกระแวดระวังอยู่หลายส่วนกองเรือของไอ้เจ๋อเก๋อเป็นการทดลองครั้งแรกของมันทำการยึดครองมาลาเจียดูว่าต้าหมิงมีปฏิกิริยาใดจากนั้นค่อยตัดสินใจวางมาตรการขั้นต่อไปต่อพื้นที่ตะวันออกไกลตอนนี้ดูเหมือนว่าราชวงศ์หมิงไม่ยินยอมสูญเสียมาลาเจียไป ทั้งยังตระเตรียมปฏิบัติการทางทหารต่อม่านล่าเจียในฐานะผู้บัญชาการกองกำลังเดินทัพทางไกล ไอ้เจ๋อเก๋อพบว่า ประเมินขุมกำลังของทัพหมิงผิดพลาดไปจึงไม่ทันขออนุมัติจากอาเออปู้เคอเออเคอได้แต่หารือแผนรับมือกับพันธมิตรทั้งหลายลามาลี่อ้าวได้รับพระบัญชาจากพระราชาผูเถาหยาเดินทางมายังม่านล่าเจียพระราชาผูเถาหยาไม่เห็นด้วยกับการใช้กำลังต่อต้าหมิงในพระดำริของพระองค์หากจับมือกับประเทศอันดับหนึ่งของตะวันออกไกลจะมีผลดีต่อประเทศผูเถาหยายิ่งกว่า แต่หลังจากที่เมื่อสามปีก่อนพระอาของอาลีอาเตอนีที่เป็นทัพเรือหัวรุนแรงก่อการปฏิวัติพระองค์มิอาจไม่ให้ความสำคัญกับความเห็นของทัพเรืออาเออปู้เคอเออเคอได้ชื่อว่าเป็นเทพสัพยุทธมีบารมีอยู่ในทัพเรือความเห็นของมันไม่อาจมองข้ามไปเมื่อลามาลี่อ้าวล่วงรู้แผนการของอาเออปู้เคอเออเคอจึงเดินทางมายังม่านล่าเจียคิดศึกษาจากสถานที่จริงนอกนั้นเสนอความเห็นต่อพระราชาเนื่องด้วยลามาลี่อ้าว อยู่ฝ่ายสันติภาพดังนั้นไอ้เจอเก๋อเปลือกนอกให้ความเกรงอกเกรงใจแท้จริงแล้วไม่ประสงค์ดีต่ออีกฝ่ายจึงดังคาดหมายลามาลี่อ้าวส่งเสียงกระแอมแล้วกล่าวว่า <coughs> ท่านทั้งหลายคาดว่าพวกท่านคงทราบว่าเมื่อร้อยกว่าปีก่อนแม่ทัพเรือราชวงศ์หมิงเจิ้งเหอออกทะเลรวมเจ็ดครั้งมันเคยผ่านปอซือวานหมายถึงอ่าวเปอร์เซียไปถึงอาติงหมายถึงอ่าวอาเดนไปถึงหงไห่หมายถึงทะเลแดงกองเรือของมันเคยขึ้นฝั่งทะเลตะวันออกของเฟยโจซึ่งหมายถึงทวีปแอฟริกาโครงสร้างและจำนวนของลำเรือตลอดจนลูกเรือทั้งหมดเท่ากับจำนวนกองทัพเรือเราในปัจจุบันทัพหมิงมีขีดความสามารถในการเดินทะเลโดยมิต้องสงสัยตอนนี้เพ่ยเต๋อหลอ ฉวนจางก็ยืนยันว่าปืนใหญ่ของทัพหมิงหาเป็นรองของพวกเราไม่เราเห็นว่าพระราชาคิดเห็นถูกต้องพวกเราสมสมควรเป็นพันธมิตรกับประเทศกล้าแข็งนี้หากว่ากลายเป็นศัตรูจะเป็นฝันร้ายของพวกเรา ผู้ช่วยของไอ้เจ๋อเก๋อนามสังเต๋อโต้แย้งว่าท่านจูเจี้ยวที่นับถือเราเห็นว่าท่านกล่าวขู่ขวัญเกินไปท่านมิยาโมโตะเคยสู้รบกับทัพหมิงนานปีในความเข้าใจของมันทัพหมิงหามีปืนใหญ่ที่มีแรงกระสุนรุนแรงตามคำกล่าวของเพ่ยเต๋อหลอฉวนจางไม่ มันเหลือบมองเพ่ยเต๋อหลออย่างเหยียดหยามแวบหนึ่งกล่าวเสริมว่าเรือรบของเพ่ยเต๋อหลอฉวนจางทั้งสองลำที่พบกับความพ่ายแพ้อาจเป็นเพราะบัญชาการผิดพลาดหรือบางทีทัพหมิงอาศัยภูมิประเทศกับจำนวนของเรือรบชดเชยจุดอ่อนส่วนรอยกระสุนปืนใหญ่บนเรืออาจเป็นแผนตบตาก็ได้ มันพูดลุกขึ้นกล่าวด้วยความถือดีว่าในฐานะสั่งเว่ยซึ่งหมายถึงนาวาเอกแห่งทัพเรือซีปัญญาเราขอสาบานต่อพระผู้เป็นเจ้าว่าหากมอบเรือรบแก่เราสิบลำเราจะกวาดล้างทัพเรือต้าหมิงที่ปรากฏขึ้นที่ทะเลใต้ทั้งหมด ประกาศศักดาแห่งพระราชาเผยแผ่เกียรติคุณแห่งเจี้ยวหวงซึ่งหมายถึงพระสันตะปาปาไปทั่วตะวันออก ไอ้เจอเกิดตบไหล่มันด้วยความพึงพอใจกล่าวว่าม่านล่าเจียต้องอยู่ในมือของเรา เมื่อครอบครองอ่าวแห่งนี้เรือสินค้าของพวกเราจะบรรทุกสมบัติของราชวงศ์หมิงเต็มลำเรือกลับสู่ประเทศลามาลี่อ้าวปรบมือสองคลาตีฝีปากตอบว่าคำกล่าวที่น่าฟังแต่ท่านอย่าลืมว่าที่นี้อยู่ใต้อุ้งเท้าของต้าหมิงมันคล้ายกับคชสารตัวหนึ่งพอยกเท้าขึ้นจะเหยียบที่นี้จนแหลกเละพวกเรามีเรือรบเพียงสิบลำ แน่นอนหากนำลำเรือของเพ่ยเต๋อหลอฉวนจางกับท่านมิยาโมโตะเข้าไปจะมีมากกว่านี้แต่ว่าพวกเราจะส่งกำลังบำรุงและเสริมกำลังพลอย่างไรขณะที่ทัพหมิงใช้เวลาชั่วข้ามคืนสามารถระดมพลสิบหมื่น มิยาโมโตะ ฮิโรชิกล่าวตะกุกตะกักว่าท่านจูเจี้ยวที่นับถือให้ <laughs> เท่าที่พวกเราทราบ ราชวงศ์หมิงไม่ถนัดในการรบไม่รู้จักใช้อาวุธพวกเรา เพียงสองร้อยคนก็สามารถปล้นเมืองที่มีประชากรสามหมื่นคน เพียงห้าสิบคนก็ไล่กวดทหารหมิง พันนายจนเตลิดเปิดหนี ลามาลี่อ้าวยักไหล่แล้วกล่าวว่า <laughs> ดังนั้น เราเกิดความประหลาดใจเหตุใดท่านไม่นำกำลังสองพันคนของท่านยึดเมืองอันอุดมสมบูรณ์ศักดิ์สิทธิ์เมือง กลับเบียดเสียดอยู่ในม่านล่าเจียเล็กๆแห่งนี้ มิยาโมโตะฮิโรชิหน้าแดงวูบข่มเพลิงโทสะ กล่าวขึ้นว่า เรื่องนี้ขุนนางราชวงศ์หมิงเสื่อมโทรมกองทัพไม่มีขีดความสามารถในการรบไม่เพียงแต่ทัพบกแม้แต่ทัพเรือก็เช่นกันเพ่ยเต๋อหลออยู่ที่ต้าหมิงสามปีย่อมทราบดี ยามพ่ายแพ้ของพวกเราครั้งนี้สาเหตุหลักเกิดจากสูญเสียที่มั่นภายในประเทศ ต้องหอบหิ้วครอบครัวมา ส่งผลกระทบถึงความสามารถในการสู้รบขณะเดียวกันแม่ทัพหมิงหยางหลิงล่วงรู้ยุทธวิธีทั้งมีความสามารถในทางปลุกขวัญและกำลังใจไพร่พล แต่ว่า เออ มันยิ้มอย่างกลอกกลิ้งกล่าวว่าขุนนางราชวงศ์หมิงมีความเลวประการหนึ่งพวกมันชมชอบป้ายความผิดไปที่ผู้อื่นชมชอบรวบความดีความชอบใส่ตัว แม่ทัพที่ประกอบความดีความชอบจะสร้างความกริ่งเกรงแก่เจ้าชีวิตสุดท้ายชักนำเพศภัยถึงแก่ชีวิต ส่วนแม่ทัพที่สู้แพ้ต้องตกเป็นแพะรับบาปของเจ้าชีวิตตอนนี้หยางหลิงละเมิดข้อห้ามข้อแรกสร้างความไม่สบายใจแก่เหล่าขุนนางหากว่ามันละเมิดข้อห้ามประการที่สองจะตกเป็นเป้าโจมตีของผู้อื่น ขอเพียงมันถูกบีบบังคับให้ออกจากตำแหน่ง ทัพสุนัขป่าเสือร้ายที่นำโดยราชสีห์ร้าย จะกลับคืนสู่สภาพแพะแกะที่ปล่อยให้ผู้คนเชือดเฉือนถ่ายเดียว <laughs> มันไม่ได้หัวเราะแต่ลุงทีหัวเราะนะครับ <laughs> สังเต๋อยิ้มพลางแล้วกล่าวว่า <laughs> เราเสนอให้ทำศึกก็มีจุดประสงค์เช่นนี้ส่วนการส่งกำลังบำรุงและเสริมกำลังพลเราคิดร้องขอกำลังพล สี่พัน ถึง หกพัน คนจากท่านอินตู้จงตู ซึ่งหมายถึงข้าหลวงอินเดีย ยึดฐานที่มั่นมณฑลกวางตุ้งก่อน กวาดล้างทัพเรือต้าหมิงให้สิ้นซากต่อจากนั้นก็แทรกซึมขึ้นบกต่อจากนั้นกะเกณฑ์ไพร่พลท้องถิ่นนี้อีก หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน คน ทั้งรับสมัครทหารรับจ้างจากญี่ปุ่นกับลุยซ่งอีก หนึ่งหมื่น คน หลังจากยึดอำนาจทางทะเลไว้ค่อยขนถ่ายปืนใหญ่จากเรือรบขึ้นบก สมควรมีปืนใหญ่นับพันกระบอกภายใต้แรงกระสุนปืนใหญ่นี้จะไม่มีสิ่งใดต้านทานพวกเราได้ <laughs> เพ่ยเต๋อหลอเป็นชาวซีปัญญาจำต้องล่าถอยมาพักพิงที่ม่านล่าเจียมันเชื่อมั่นขีดความสามารถของเรือรบทั้งสองลำและความสามารถในการบัญชาการรบของเฟยเอ๋อหนันตัวทราบว่าความพ่ายแพ้ที่เกาะมังกรโดดเดี่ยวเกิดจากอานุภาพปืนใหญ่ของทัพหมิงดังนั้นไม่ต้องการชักนำเรือรบของต้าหมิงมายังที่พักพิงแห่งนี้แต่ว่ามันอยู่ในฐานะผู้อาศัยความจริงไม่คิดแสดงความเห็นแต่พอฟังวาจาเพ้อเจ้อของซังเต๋อจึงอดกล่าวมิได้ว่าสังเต๋อสั่งเว่ยเราไม่เคลือบแคลงสงสัยต่อความสามารถในการรบของทหารผูเถาหยาหกพัน แต่ หากย้ายกำลังพลจากอินตู้ สี่พัน คนเกรงว่าอำนาจในการควบคุมอินตู้จะไม่เป็นของพวกท่านอีกต่อไปท่านอาเออปู้เคอเออเคอเจียงจวินต้องไม่เห็นด้วยกับแผนการนี้แน่นอนลามาลี่อ้าวก็กล่าวว่านี่มิใช่สาเหตุสำคัญควรทราบว่าการศึกสงครามไม่ได้สะดวกราบรื่นตลอดรอดฝั่งหากว่าพบกับความเพลี่ยงพล้ำทัพใหญ่นับหมื่นเช่นนี้จะล่าถอยอย่างไรหากคิดรับสมัครทหารรับจ้างนับหมื่นไม่ทราบรับสมัครอย่างไร ฝึกอบรมอย่างไรประสานงานอย่างไรหากว่าทำศึกใหญ่ทางทะเลพระคลังในประเทศจะกลวงว่างเปล่าหากปรากฏประเทศอื่นฉวยโอกาสรุกรานประเทศเราจะรับมืออย่างไรคำถามติดต่อกันเหล่านี้ถามจนซังเต๋ออับจนถ้อยคำมันอับอายกลายเป็นโทสะกล่าวขึ้นว่าต่อให้ไม่ลุกล้ำดินแดนต้าหมิงอย่างน้อยสมควรรักษามาลาเจียได้เหตุใดต้องเจรจาสงบศึกนี่เป็นเส้นทางผ่านของเครื่องหอมเครื่องเคลือบแพรไหมขอเพียงครอบครองสิทธิทางการค้าระหว่างประเทศไว้อย่างนั้นไคหลอซึ่งหมายถึงกรุงไคโร กับม่อเจียซึ่งหมายถึงนครเมกะ ต้องล้มละลายเว่ยหนีซือซึ่งหมายถึงเมืองเวนิสก็จะไม่ได้รับเครื่องหอมและแพรไหมที่ต้องการนอกจากมายังประเทศผูเถาหยาเราจ่ายเหรียญทองคำซื้อหากลับไปมิยาโมโตฮิโรชิไม่ถือสาที่ชาวภูเถาหยาจมเรือรบของพวกมันหลายลำแต่ผูกใจเจ็บแค้นที่พบความพ่ายแพ้ในดินแดนต้าหมิงจึงยุยงให้ไอ้เจ๋อเก๋อกับซังเต๋อเปิดศึกกับต้าหมิงแต่ลามาลี่อ้าวกับเพ่ยเต๋อหลอยืนกรานคัดค้านทั้งสองฝ่ายจึงทุ่มเถียงไม่เลิกรายามนั้นชาวตะวันตกผู้หนึ่งรีบรุดเข้ามากล่าวเบาๆกับบริกรรับใช้บริกรรับใช้จึงชักนำมันมาถึงข้างกายมิยาโมโตะฮิโรชิมิยาโมโตะฮิโรชิพอฟังมันกระซิบกระซาบบอกกล่าวสีหน้าพันแปรเปลี่ยนเป็นปั้นยากการโต้เถียงของทั้งสองฝ่ายสงบลงไอ้เจ๋อเก๋อกล่าวอย่างสงสัยใจว่า ท่านมิยาโมโตะเกิดเรื่องใด มิยาโมโตะฮิโรชิกล่าวย้ำทีละคำว่าเราเพิ่งได้รับรายงานว่าชาวฝอหลังจีที่เอ้าเหมินฆ่าขุนนางทุจริตหลบหนีถึงเกาะอูวีพวกมันถูกทัพหมิงจู่โจมแตกพ่ายคนของเราที่เมืองฟูโจเห็นกับตาว่าชาวฝอหลังจีนับพันถูกคุมตัวผ่านไปไอ้เจ๋อเก๋อกล่าวอย่างตื่นเต้นตระหนกว่าเป็นไปได้อย่างไรเรารู้จักคนเหล่านี้พวกมันแม้เป็นนักค้าของเถื่อนแต่กำลังสู้รบไม่ต่ำซามพวกมันมีเรือรบหลักสี่ลำแรงกระสุนปืนหาเป็นรองเรือรบของพวกเราไม่เราความจริงคิดส่งคนไปติดต่อกับพวกมันชักชวนพวกมันเข้าร่วมทัพหมิงส่งเรือรบมากน้อยเท่าใดสู้รบกันนานเท่าใด มิยาโมโตะฮิโรชิลังเลเล็กน้อยจึงกล่าวเรือรบขนาดใหญ่ที่อ่าวฟุโจไม่ได้ออกทะเลดังนั้นคนของเราไม่ทราบว่าพวกมันส่งเรือรบไปเท่าใดแต่ทราบว่าค่ายทหารส่งกำลังออกทะเลพวกมันออกเดินทางยามรุ่งสางพอพลบค่ำก็กลับมาใช้เวลาทั้งสิ้นหนึ่งวัน สับสำเนียงในงานเลี้ยงเงียบสงบลงเงียบสงบจนเข็มตกสักเล่มยังได้ยินผ่านไปเนิ่นนานลามาลี่อ้าวค่อยผุดลุกขึ้นร้องบอกว่าเจียงจีนทั้งหลายเสียนเซิงทั้งหลายพวกเราต้องตัดสินใจในบัดดลมิใช่รอจนเรือรบของทัพหมิงแล่นมาจ่อคอหอยพวกเราค่อยเจรจาเราเห็นว่าวิธีที่ถูกต้องคือติดต่อกับราชสำนักหมิงอาศัยการเจรจาแก้ปัญหาของม่านล่าเจียมันชี้มือไปที่ประตูแล้วกล่าวว่าทัพเรือต้าหมิงแสดงแสนยานุภาพออกมาแล้วพวกมันใช้วิธีจับเป็นไม่ทำร้ายชาวผูเถาหยาเราแต่บ่งบอกว่าพวกมันมีความคิดเจรจาโอกาสอันดีจะผ่านไปโดยเร็วเสียนเซิงทั้งหลายเราไม่ต้องการเห็นทหารหมิงในชุดเกราะบุกเข้ามาจับตัวพวกเราเข้าห้องคุมขังขอให้ทำตามประสงค์ของพระราชาเจรจากับพวกมันเถอะไอ้เจ๋อเก๋อกับซังเต๋อหันไปมองหน้ากันสุดท้ายไอ้เจ๋อเก๋อกระแทกนั่งลงกล่าวว่า เอาเถอะซังเต๋อส่งคนไปติดต่อกับหยางหลิงพวกเราขอเจรจาพวกเรายอมปฏิบัติตามกฎของราชสำนักหมิงยอมเป็นเมืองขึ้นของพวกมันเพื่อแลกกับอิสระทางการค้าและสิทธิ์ในการครอบครองม่านล่าเจียจากนั้นเงยหน้าขึ้นกล่าวกับซังเต๋อว่ารีบส่งคนไปรายงานอาเออปู้เคอเออเคอจงตูท่านข้าหลวงขอให้ส่งเรือรบและกองกำลังมาจัดสรรได้เท่าใดถือว่าเท่านั้นเพื่อรักษาม่านล่าเจียไว้ หยางหลิงพึงพอใจต่อปฏิบัติการทางทหารของเหอปิ่งเหวินเฉิงฉีวินและอาเตอนีทั้งพึงพอใจต่อผลงานการสู้รบยิ่งกว่าแต่เรื่องที่อาเตอนีขึ้นเกาะไปเข้าร่วมการศึกกลับสร้างความตื่นตระหนกแก่มันยิ่งหยางหลิงพอกลับถึงที่พักก็ใช้กฎบ้านต่ออาเตอนีใช้ฝ่ามือตีก้นที่แฝงแรงดีดสะท้อนหลายฉาดสร้างความคับแค้นใจแก่หญิงสาวไม่ยอมเอ่ยปากร้องขอความกรุณาหยางหลิงอับจนปัญญาหันไปลงโทษเฉิงฉีวินแทนแต่พอฟาดฝ่ามือลงกลับแลกมาซึ่งสายตาอันหยาดเยิ้มอกอูมสะท้อนขึ้นลงสร้างความกระสันรันจวนแก่เฉิงฉีวินกลับกลายเป็นเถาวัลย์ร้อยรัดร่างมันไว้หยางหลิงความจริงคิดแสดงอำนาจของสามีสุดท้ายกลายเป็นโรมรันพันตูบนเตียงแต่ในที่สุดเฉิงฉีวินต้องร้องขอความกรุณาจากมันเรื่องนี้ถึงแม้ไม่เกิดเพศภัยตามหลังแต่ยังเตือนสติหยางหลิงประการหนึ่งเรื่องภายในบ้านกับเรื่องของบ้านเมืองมีทั้งหนักเบาเร็วช้า บางครั้งเรื่องภายในบ้านจำต้องตัดรอนความรักฉันบุรุษสตรีจำต้องปล่อยวางหากว่ามันไม่อยู่ผู้ใต้บังคับบัญชาของมันตัดสินใจผิดพลาดสังหารชาวฝอหลังจีอย่างโหดเหี้ยมกระตุ้นให้โจรสลัดที่มาล่าเจียเปิดฉากโจมตีก่อนกำหนดอย่างนั้นทัพหมิงซึ่งยังไม่ทันตัดเตรียมการออกถูกกระทำข้างเดียวอย่างน้อยต้องบาดเจ็บล้มตายมากมายยิ่งกว่าหากแม้นเป็นเช่นนั้นความคิดเห็นแก่ตัวของตนเองจะเป็นเหตุให้คนไร้ความผิดจำนวนมากต้องเสียชีวิตไปขณะเดียวกันในขบวนนักค้าของเถื่อนปรากฏทาสคนผิวดำก็เหนือความคาดหมายของมันอยู่บ้างหลังการไต่สวนหยางหลิงค่อยทราบว่าตอนนี้ทางตะวันตกเริ่มค้าทาสแล้วถึงกับมีเรือโจรสลัดได้รับสิทธิ์ในการค้ามนุษย์ทาสผิวดำในเรือค้าขายของเถื่อนเป็นพวกมันซื้อจากเรือโจรสลัดตะวันตกเองเนื่องจากพวกมันอาศัยที่อ้าวเหมินดังนั้นถึงแม้ไม่ฉุดคล้าคนท้องถิ่นไปเป็นทาสแต่ก็จับตัวชาวตะวันตกมายังตะวันออกแล้วซื้อตัวเด็กและสตรีตะวันออกส่งไปทางตะวันตกเมื่อเป็นเช่นนี้หยางหลิงไม่ลดหย่อนผ่อนโทษแก่ตัวการที่กระทำผิดหลังจากจัดหาที่พักพิงแก่เด็กและสตรีตลอดจนทาสผิวดำแล้วตัวการที่กระทำผิดล้วนถูกส่งไปให้กับสำนักอันฉาซื่อไต่สวนลงโทษตามกฎหมายต้าหมิงเช้าวันนี้ปรากฏพ่อค้าฮกเกี้ยนผู้หนึ่งมายังที่ทำการจงตูขอเข้าพบใต้เท้าหยางผู้คนในที่ทำการจงตูคุ้นชินกับเหตุการณ์เหล่านี้จึงชักนำมันเข้าห้องรับแขกจากนั้นรายงานต่อหยางหลิงหยางหลิงพอได้รับรายงานก็มายังห้องรับแขกพ่อค้านั้นพอเห็นหยางหลิงก็กล่าวอย่างนอบน้อมว่าเชาหมินซึ่งเป็นคำเรียกของตัวเองของราษฎรเจี้ยชิงโย่ขอคำนับใต้เท้าจงตูหยางหลิงยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่าเจี้ยเซียนเซิงท่านผู้แซ่เจี้ยไม่ต้องเกรงใจท่านคือ เจี้ยชิงโย่ยิ้มประจบกล่าวว่าเฉาหมินเป็นพ่อค้าที่ล่องระหว่างหนันหยางค้าขายตัวยาสมุนไพรหยางหลิงฟังว่าเป็นพ่อค้าที่แท้จริงก็คลายความสงสัยสุดนั่งลงบนเก้าอี้กล่าวว่า ท่านนั่งลงแล้วค่อยกล่าววาจาเถอะท่านมาพบเราด้วยเรื่องใด เจี้ยชิงโย่ไม่กล้านั่งลงปาดเช็ดเหงื่อพลางแล้วกล่าวว่าเฉาหมินแล่นเรือสินค้าผ่านม่านล่าเจียถูกโจรสลัดต่างชาติที่นั้นจับตัวไว้พวกมันยึดเรือของเฉาหมินสั่งให้เฉาหมินส่งข่าวถึงใต้เท้ารอจนส่งข่าวมาถึงพวกมันจึงยอมคืนเรือสินค้าให้หยางหลิงส่งเสียงดังอ้อโน้มตัวไปเบื้องหน้ากล่าวว่า ม่านล่าเจียหรือโจรสลัดฝอหลังจีหรือพวกมันให้ท่านส่งข่าวอันใด เจี้ยชิงโยตะกุกตะกักว่าพวกมันบอกว่าฝอหลางจีเข้าตีม่านล่าเจียแล้วปกครองสถานที่แห่งนั้นตอนนี้ทราบว่าฮ่องเต้ต้าหมิงไม่พอใจประเทศฝอหลางจีไม่ต้องการเปิดศึกสงครามกับต้าหมิงด้วยเรื่องนี้จึงคิดนำปัญหาของม่านล่าเจียมาเจรจากับต้าหมิงหากใต้เท้าเห็นด้วยก็เขียนคำสั่งลายมือต่อเราเฉาหมินจะนำกลับม่านล่าเจียให้ใต้เท้ากำหนดวันเวลามาพวกมันจะส่งทูตตัวแทนมาเจรจากับใต้เท้าที่เอ หมึง